นะครับหลังทีนะครับแตกแขนงมาแล้วเนาะอ่าบ่ว่าจะแตกได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเขาก็มาหุ่มนะครับเนาะหุ่มให้ตุ้มนี่ละหุ่มให้มันมีความชื้นซื่อๆบ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะในการตอนกิ่งนะครับเนาะการตอนกิ่งก็บ่ยากครับผมอ่าในการตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับเนาะอ่าตุ้มนี่นะครับเนาะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับเนาะส่วนที่หนึ่งของเขาก็คือตัดเพื่อที่จะหุ่มกิ่งนะครับเนาะหุ่มกิ่งให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะรากเขาจังจะเดินลงถุงได้เต็มที่อันนี้ก็เหลือประมาณสอง สองส่วนอันนี้ก็ประมาณส่วนหนึ่งส่วนตุ่มน้อยๆจังซี่นะครับเนาะก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับเนาะ อ่าส่วนของเขานะครับส่วนข้างบนก็คือส่วนหนึ่งก็คือตัดนะครับเนาะเฉือนนะครับในหุ่มกิ่งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอ่าเปอร์เซ็นต์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือให้รากเดินนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เฮ็ดคือกันหมดนะครับเนาะเฮ็ดสุอันคือกันหมดเนาะตุ่มหน่อยตุ่มใหญ่แตกต่างกันบ่สิ่งที่แตกต่างก็คือรากเดินหน่อยเดินหลายครับผมตุ่มใหญ่มีความชื้นนะครับเนาะปุ๋ยเผาหลายรากก็เดินหลายตุ่มน้อยมีมีความชื้นหน่อยปุ๋ยเผาหน่อยรากก็เดินน้อยนะครับเนาะแค่นั้นเนาะเนี่ยนะครับเนาะตุ่มน้อยเนาะ รากเดินจะว่ามาหอดก้นถุงแล้วนะครับเนาะเนี่ยมาหอดก้นถุงแล้วแต่ว่าก็เบิ่งคือจังหน่อยเป็นหยังเพราะว่าความชื้นมันเริ่มจะหายนะครับเนาะเบิ่งตุ่มใหญ่โลดเนาะครับเนาะเนี่ย เนาะตุ่มใหญ่นะครับเนาะอ่าเขาแตกแขนงแตกกิ่งแล้วรากก็เดินหลายเดินเต็มนะครับเนาะแบบนี้ตัดลงถุงช้ำได้เลยบ่นะครับเนาะตัดลงถุงช้ำได้ตัดปลูกได้เลยบ่ตัดปลูกได้แต่ว่าล้อรากให้เขาเป็นสีน้ำตาลก่อนเด้อให้เป็นน้ำตาลเข้มบ่แม่นว่าเขียวๆนะครับเนาะเบิ่งเป็นสีเขียวเบิ่งเป็นสีตองอ่อนอยู่นะครับเนาะถ้าเอาไปปลูกชะงักแน่นอนนะครับเนาะแต่ว่ารากเขาถ้าเดินนะครับเต็มถุงแล้วเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะครับเนาะเอาไปปลูกจังไดเนาะนะครับกาจะแตกแขนงแตกหนอนะครับเนาะภายในสามเดือนสี่เดือนแน่นอนถ้าหดน้ำเนาะครับเนาะถ้าหดน้ำเด้อฟังดีๆเด้อถ้าบ่หดน้ำก็อ่าแล้วแต่เทวดาเลี้ยงนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะการที่นะครับเนาะเอาตุ่มใหญ่มาหุ้มนะครับรากเดินเต็มเขาทะลุมาเจออากาศแล้วเขาก็จะเซานะครับในการเดินรากต่อแต่ว่าก็จะแตกรากฝอยนะครับเนาะออกน้ำข่างออกน้ำตุ่มนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะหลังจากนี้ก็ประมาณอาจจะเดือนเดือนหนึงนะครับเนาะเอาไปปลูกเนาะหรือเอาไปลงถุงช้ำต่อเอาผู้ใดอยากได้กะสี่แถมหนึ่งครับผมตุ่มละสามสิบห้าบาทเนาะครับเนาะสามสิบห้าบาทกับสี่แถมหนึ่งกระส่งประมาณแปดสิบบาทได้เด้อโบเนาะอ่าสี่ตุ่มกระส่งนะครับเนาะเป็นหาตุ่มพอดีนะครับเนาะหรืออยากได้ตุ่มละสามสิบกะมาคุยปริมาณกันอยากได้ตุ่มละสิบห้าบาทก็มาคุยปริมาณกันว่าเอาจากตุ่มเนาะครับเนาะอยากได้ตุ่มละยี่สิบกะมาคุยปริมาณกันบ่ยากนะครับเนาะคุยต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับไผ่ซางหม่นอยากได้ราคาถึงราคาแพงอยู่ที่ปริมาณการสั่งซื้อนะครับเนาะพร้อมขายนะครับเนาะมีของพร้อมจำหน่ายนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ